ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้า
กันหา เป็นที่รักใครของพระ บิดาพระเจ้าปู่เจ้าย่า แสนยินดี
จะกล่าวเรื่องเมืองกลิงครา ที่เป็นอนาถบ้านเมืองเหล่านี้ อดอยากปากแห่งไทยแรงราวีบนฟ้า ไม่มีก็ที่จะตกลงมา
เจ้าเมืองนากลิงคราชจึงให้อำมาตย์นะทั้งแปดนั้นนะ ไปขอทานช้างปัจจัย ยนา กับองค์ราชา พระเวสสันดร
รับคำไปตามพระบัญชา เร่งมุ่งหน้าอุรา สะท้อนพอถึงสีพี สุรีแรมรอนจึงได้พักนอนก็กันเสียก่อนหนึ่งคืน
ตกถึงตอนเวสสันดรในทานถามทั้งแปดนั้นหาก็ลุกขึ้น พระโพธิสัตว์ โอพ่อขวัญยืนพระโพธิสัตว์จึงได้ตัดปาใจ ประสงค์สิ่งใด ก็กันแล้วนา ก็พา
พรามทั้งแปดนายฟังนโยบาย ที่ตรัสถามจึงทูลตอบไปตามระบอบข้อความข้าพระบาทเป็นพรามได้ตั้งใจมาจากกลิงคบุรี เมืองนี้ยากจนมีแต่ผู้คน อนาถา จะทำไร หรือไถนา ทั้งฝนฟ้า ไม่ตกเลยก็ข้าวกระเดือง ออกเฟืองผู้ข้าพระบาทจึงมุ่ง มาชมเชยอยากจะชมใบบุญ ของพระคุณเอ๋ยขยับจะเชยพระบารมีขอให้ พระองค์ได้ทรงสำเร็จได้เป็นพระสร้อยสันเพชรนอนอินทรี ให้รู้ลวงห่วงโลกีได้เสวยอย่างคนจน ที่ทุกพลภาพจะมาขอลากับพระองค์บ้างจะมาทูลขอ พญาช้าง เสวตยังกับพระองค์ไปชาวประชาที่ยากไร้
โพธิสัตว์ก็จึงได้ตรัสปราศัยนะว่าไม่เป็นไรหรอกนะ ขอพา ท่านประสงค์ที่ตรงให้ชาตัวอาจแม้แต่มา แน่ไม่ห่วงห้ามห่วงตัณหาหรือ เรานึกสิ่งทำเราอยากจะทำพระพวงอธิยานขอ ให้เรา ขอให้เรานี้สำเร็จเป็นพระสร้อยสันเพชรยอดอรหันเมื่อเรารวมรับโอลาวดับ สังหารให้พ้นบ่วงมารก็แก่งโลกี แล้วเสด็จ เ แล้วเสด็จนลงจากหลังเพชรทางแม่จูงวงมา ได้ทันทีแล้วรอรัง ซึ่งรัก แล้วรอรังแม่ซึ่งว่ารี ตกอย่างที เหนือมือพามเราหัน โล ที่ง่วงงาวพยอดเพชร งามคมคำและพระจงไปอยู่ นะเห็นดูพระ ซึ่งราวีว่าไปเถิด ไปเถิดไปนะพอไอ เยเรศไปเป็นปิ่นปกเกตจริงคัก บุรีพยอด คนเลย เลย พยอดคุณพล มงคลหัตถี ขอพ่อ จงมีอายุวัฒนา อย่าโศกกำสด อย่าโศกกำสดทองให้ครองลงเอก ทุกค่ำคืนที่เคยเด็ดให้ลูกงามก็พี่เคยทำงานเล่นอย่าให้มีเวร กับพี่ยากายกรรมเอ่ย กายกรรม วจีกรรมที่พี่เคยทำกับเจ้ามาเนี่ยให้มีเวร และเวลา ใน อนาคต ตัก กา เวทจึงให้ ช้างไป เป็นทานจึงได้เกิดการโกลาหลวุ่นวาย
ต้องเล่าผู้คน เรื่องฟ้า กับลายนะชวนกันไปฟัง
ให้ประหารชีวิตภายใน7 วันจะขึ้นปล่อยเอาไว้นานบ้านเมืองเรานี้ คงจะวอดวายทั่วใน
อย่าชัง ในพระบิดา
พุทธนะสดีไม่ พุทธดีก็แสนอาดุลนะจึงเข้ากราบทูลยกโทษเถิดนา จะกับลูกใหญ่ ให้ทรมาก็ทั้งพิษไข้ป่า ก็เปื้อนไป
เจ้ากรุงสัญชัยท่านจึงตรัสชี้ ว่าผลสดีที่จะทำชะไหน เราเป็นกษัตริย์เมื่อตรัสออกไปกลับคำกันไม่ได้ หรอกพระน้องยา
พระเวสสันดร พระ ทรงรู้ดีความผิดครั้งนี้ร้ายแรงหนักหนา จึงบอกมัตตีว่าพี่นี้ต้องลาขอเจ้าแก้วตา จงรักษาตัว
บอกว่า ถึงข้า ต้องตายถ้าหากน้องไรซึ่ง กระหม่อมพวงลำบากเพียงใดก็ติดตามตัวก็ไปอยู่กับพวงกันเพียงลำพัง
ทั้งกันหาเทศพระชาลีสองพระองค์นี้ มักสีไม่ขอห่างถึงจะอยากไร เพียงวายที่วังจะขอตั้งใจวังเสด็จตามเจ้าพี่ ไป
รุ่นรุ่งกุ้งราสมีกษัตริย์ทั้งสี่กราบลา ถวายทรงก้มกราบลาแล้วญาตา เร็วไวนั่งรถมาไม้ สู่ไพ พนาพอพดเหตุข้ามมีพามทั้งสี่มา ดูดีขอรถและมา พระเวทก็ให้ แล้วรีบไพลพา
เสด็จ มุ่ง สู่ป่า หิมพานต์
พระเจ้าเวสสันดรถูกขับออกจากพระนครสีพี เพราะว่าไปยกช้างปัจเจนาเคนให้กับชาวเมืองกลิงคับุรีไป
ค ร บ อย่างนั้นอย่างนั้น
คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อ
อ๋อ โบราณกล่าวไว้
โบราณกล่าวไว้เช่นนั้น
ครับเป็นไง
คือในจำนวนคนเรานี่นะเป็นสัจธรรมของโลก
ครับ
คือมีคนรักมันก็ต้องมีคนเกลียด มีคนสรรเสริญมันก็ต้องมีคนนินทา
อ๋อ
ฉะนั้นเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
แม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านยังถูกนินทา
เป็นธรรมดา
ท่านยังถูกคนสรรเสริญ
ครับ
ไม่ผิดอะไรกับพวกเราเหล่าสาธุชนคนธรรมดา ก็ยังถูกคนสรรเสริญถูกคนนินทาถูกเขาเรียกว่ามันเป็นโลกธรรม
อ๋อ ครับเป็นของคู่โลกทำอยู่คู่โลก
พระโพธิสัตว์พระเจ้าเวสสันดรก็เช่นเดียวกันเข้าชะตาร้าย
ครับ
ในจำนวนหนึ่งก็มีคนรักพระเจ้าเวสสันดรครึ่งพระนคร
มีเหมือนกัน
อีกครึ่งพระนครก็มีคนเกลียดพระเจ้าเวสสันดรเช่นเดียวกัน
โอ้
ไม่พอใจในการที่พระเจ้าเวสสันดรไปยกช้างปัจเจนาเคนให้กับชาวเมืองกลิงคบุรีไป
ครับ
เพราะว่าพระเจ้าเวสสันดรนั้นไม่ได้ถามความคิดเห็นไม่ได้ทำประชาพิจารณ์ไม่ได้ขอผลโพลจากธรรมศาสตร์ไม่ได้ขอผลโหวตจากใคร ไม่ได้ผ่านรัฐมนตรีไม่ได้ร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมา
ไม่เป็นอย่างนั้น
อ้าว นี่เราพูดเรื่องจริงว่าใครฟังเทศในการนี้นี่เอาไปเล่นการเมืองได้
อ๋อ ครับ
พระเจ้าเวสสันดรให้ มันก็เป็นสิทธิ์ของพระองค์ไม่ให้มันก็เป็นสิทธิ์ของพระองค์
เรื่องของพระองค์
ฉะนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
แต่ถ้าไม่ให้นี่สิ ชาวเมืองจะพากันเดือดร้อน
เดือดร้อน
เกิดชาวเมืองกลิงครัฐบุรีเขาไม่พอใจ
ครับ
ยกทัพมาต่อสู้มาฆ่าลบราฆ่าฟันกันในเมือง บ้านเมืองก็จะเดือดร้อนชาวประชาก็จะอยู่กันไม่เป็นสุข
ครับ
พระเจ้าเวสสันดรท่านก็เลยสละสมบัติส่วนตัวซึ่งเป็นช้างผู้บุญบารมีนะ
โอ้เนี่ยนะ
ยกช้างให้กับชาวเมืองกลิงครัฐบุรีไปโดยที่ไม่ได้ไต่สวนทวนถามใคร
ครับ
ชาวเมืองไม่พอใจก็พากันร้องทุกข์กล่าวโทษ สั่งประหารพระเจ้าเวสสันดร
สั่งประหารเลย
โทษต่อพระเจ้ากรุงสัญชัย
ครับ
ราชบิดา โยมมีพ่อที่ไหนบ้างล่ะเขาจะฆ่าลูกของตนเองได้
ไม่มีหรอก
ไม่มีหรอกแต่พระเจ้ากรุงสัญชัยในฉลาด กลับโทษตายหงายโทษเป็นช่วยพระเจ้าเวสสันดรไว้ได้
ช่วยเขาไว้
ออกอุบายให้ขับไล่พระเจ้าเวสสันดรชาวเมืองพอใจ
ครับ
สุดท้ายพระเจ้าเวสสันดรต้องเสด็จเดินดง ไปลาพระนางมัตสีมัตสีก็เป็นเมียที่ดีอีก
มัตสีเป็นเมียที่ดียังไงล่ะ
แม้จะหาเมียที่ไหนดีๆเหมือนมัตสีนี่คงไม่มีอีกแล้ว
หาไม่ได้เลย
แม่มัตสีสีสมรแม่อรชรรูปงามเนี่ยนะ
เนี่ยเป็นยังไงนะน้ำใจของนางเนี่ย
น้ำใจของพระมัตสีนี่ดีแท้
ยังไงยังไง
ยามผัวมีความสุขก็ช่วยกันให้กำลังใจกัน
ครับ
บำบัดทุกข์บำรุงสุขซึ่งกันและกัน
ใจยามจนอดทนยามเจ๊ง
ยามผัวตกทุกข์ได้ยากพระเจ้าเวสสันดรตกทุกข์ได้ยากมัตสีก็ไม่กระหน่ำซ้ำเติม
ไม่เคย
ช่วยให้กำลังใจพระเจ้าเวสสันดรพระเจ้าเวสสันดรบอกมัตสีเอ๋ย
ครับ ไง
ไอ้ความผิดของพี่เนี่ยมันผิดแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น
มัตสีไม่เกี่ยวหรอกน้องรัก
ไอ้นิ้วไหนที่มันเสียเราก็ตัดไปทิ้งไปเสีย
ตัดทิ้งไปแล้วนิ้วก้อยเนี่ย
ใช่ไหมเรา
ครับ
นิ้วไหนที่มันเสียเราก็ตัดทิ้งไป
ตัดทิ้งไป
ส่วนนิ้วไหนที่มันดีๆเราก็เก็บไว้ไง
นั่นสิ
มัตสีเขาตกทุกข์พระเจ้าเวสสันดรตกทุกข์ได้ยากถูกขับออกจากพระนครพระนางมัตสีขอติดตามไปจึงเป็นต้นเหตุ
เป็นไง
ให้นักปราชญ์แต่งแหล่ประพันธ์แหล่มัตสีรำพันขึ้น
มัตสีรำพัน
แม่แหล่นี้นี่อยู่มานานแล้ว
อยู่มานาน
แล้วก็
เป็นแหล่เก่า
เป็นแหล่เก่า
ครับ
นักร้องนักแหล่เอาไปร้องกันเยอะ เอาช่วยกันรำพันหน่อย
เอามัตสีเนี่ยนะ
นี่ใครจะเป็นเมียใครจะเป็นผัววันนี้เขามาสามตัวเลย
อ้าว
สามองค์
ตัว
สามตัว
พอโยมเวลานิมนต์ทีไรก็ถามค่าตัวพระทุกที
อ๋อ
อาจารย์จะนิมนต์มาเทศต้องถวายค่าตัวเท่าไหร่ทำเนี่ยก็พระเป็นโสเภณีกวักอยู่สวนลุมจริงว่า ฝรั่งพวกเรามีจะต้องมีเขาเรียกมี option ให้โยมอ่ะ
เป็นไงแล้ว
มีแอปพลิเคชันให้โยมโหลดสักนิดนึง
หลายเวอร์ชั่น
มีหลายเวอร์ชันให้โยมเลือก ถ้าเกิดโยมก็ถามว่าค่าตัวเท่าไหร่เราก็ต้องถามความจำนงของโยมด้วยว่าจะเอาชั่วคราวหรือค้างคืน ชั่วคราว 5,000 ค้างคืน 10,000 จริงมาก
ใกล้เคียงแล้วเหมือนเลย
ฉะนั้นวันนี้มากัน3ตัวก็ตัวละครตัวละคร
อ๋อตัวดำตัวขาวตัวแดง
แม่มาสอง ตรงพี่สองรูปมาเทศวันนี้นี่นะ
ทำไมล่ะ
รู้สึกผมจะขาวขึ้น
เนี่ย
องค์หนึ่งก็มาจากสุรินทร์
ครับ
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่
ครับ
อีกรูปหนึ่งก็มังกรแห่งปากน้ำโพ
นั่นสินั่นสิ
มังกรกับช้างเจอกันวันนี้
เป็นไงล่ะ
ไอ้ผมนักกล้วย
แน่
ดูที่ว่าช้างจะกินกล้วย
อ๋อนั่นกล้วยไข่นะ
ผมนี่เหมือนกล้วยไข่
ไข่น่าสงสาร
อ๋อ
นักแหล่เสียงเด็ดนักเทศเสียงดี
เดี๋ยวโดนช้างขย้ำกล้วยไข่ไปเนี่ย
ดูที่มังกรจะได้กินกล้วยหรือเปล่า <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวช่วยกันเป็นเมียก่อนกันแล้วกันตอนนี้นะ
ช่วยกันเป็นเมียนะ
ช่วยกันว่าไป
เอาเดี๋ยวไปหาผัวข้างหน้าแล้วกัน
เดี๋ยวไปหาผัวข้างหน้า จะเอาผัวยังไงก็ว่าไป
เอาว่าไปว่าไป
อ่ะ
ลูกงามว่าก่อน
ผมก่อนนะ
ลูกงามน้ำเพราะ
ได้ ขอบคุณที่ชม
แค่ชมไปกัน
เดี๋ยวจะให้สัก10 บาท
โอ้ โยมไม่เถอะ
มา สี สีสมอน
เสียงต่ำเลย
ฟัง ฮะ
ร้องต่ำแล้วหนาวได้เป็นไรเหรอ ไม่สบายได้ไงวันเนี้ย
ก็
ติเคยร้องสูงกว่านี้นั่นน่ะ
เหรอ
ใช่มัน
เป็นไงผมร้องพอดีแล้วนะ
ไม่พอดีแล้วมันจะต่ำไปฝนมันตกไงล่ะ
ต่ำไปเหรอ
ต่ำเยอะเลยวันเนี้ย
ไม่เป็นหวัดเป็นหวัด
เป็นหวัดนะ
ครับครับครับ
อ๋อวันนั้นเห็นเป็นอำเภออยู่เลยวันนี้เลือดเป็นหวัดไปแล้ว
ครับเป็นหวัดแล้ว
ไม่ค่อยเลื่อนคันเอาหน่อยสูงหน่อย
สูงหน่อยนะ
เอาหน่อย
มาสี
มันจะไม่สูงอะไรแล้วอย่างเงี้ย เป็นยังไงวันนี้เสียงไม่ได้เจอกันหลายวัน
มันสูงแล้วนะนี่นะ
ยังไม่สูงหน่อย ให้เฉียดหลังคา
มาสี ตี สมอน
เสียงได้เป็นประเด็นหนาวจะกินฉันข้าวมายังไม่ฉันข้าวมายัง
ฉันแล้วก็กินไอ้ผัดเผ็ดนกกระจอกไก่ ไอ้เนี่ยหน้า
เป็นนกกระจอก
อาหารป่าร้านโชว์
ว่าไปจอดรถอยู่หน้าเนี่ยแอบฉันนกกระจอกไปแล้ว
นกกระจอกเทศ
ใช่เนื้อนกกระจอกเปล่าแถวนี้มันไม่ใช่นกกระจอกนะ
ใช่นกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศด้วย อร่อยไหมล่ะ
โอ้อร่อย
อ๋อ ไอ้สูงหน่อยดิให้กินสูงเหมือนนกกระจอกอ่ะ
มา สี สีสมอน
ยังไม่ได้อีกนิดนานๆมาทีโยมก็ตั้งใจรอนะอาจารย์ธีเดชมาเองวันนี้เสียงโอ้โหไม่ต้องห่วงเขาบอกเสียงนี่ไม่ต้องคุยเลยองค์นี้
นี่มันสูงแล้วล่ะนี่นะ
ยังผมฟังเลยมันยังขัดหูอยู่ นี่ต้องเสียงนี้นี่
หมดร่องแล้ว ก็สูงเกิน
ฮะ
สูงเกิน
ตามถนัดเลยเชียว
ถนัดนะ
นั่นสินะ
มัดสี
โอ้ นี่ถนัดแล้วใช่ไหมอย่างเงี้ย
ทำไม
ไม่น่าโด่งดังมาอย่างนี้เนาะเสียงอย่างเงี้ย ไม่น่ามาถึงวันนี้ได้นะเสียงแบบเนี้ย
เนี่ย ไอ้ที่มันดังได้ก็เพราะกินเพชรดีกรีนี่แหละผมอ่ะ
ฮะงั้นเชียวเหรอ
จริง นี่จะแนะนำวิธีให้นะ
เอาอีกแล้วเอาเดี๋ยวเอายังไง
หลวงตาน้อยผมจะบอกวิธีให้นะ ถ้าอยากเสียงดีเนี่ยกินเพชรดีกรี
นี่
อย่าไปกินชนิดแห้งอย่าไปกินชนิดน้ำนะ
เอาชนิดไหนแล้ว
เอาชนิดแห้งที่มันเป็นเม็ดๆนะ
ครับ
กรอบ
กรอบแต่เสียงดีนะ
มัดสี สี สมร ฟังสุนทร พระพิธา